ให้มันสุภาพเรียบร้อยหน่อย
เออเออ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผายนี่ขนมาทั้งสวนเลยมั้งเนอะ
อืมเขาขายอยู่มั่ง
แฟชั่นแฟชั่นเขา
น่ารักจังเลยสวยก็สวยจีบได้เปล่า
ว้าวว่าอะไรเนี่ย พี่อะว้าว
อุ้ยอาย
ทำอะไรเนี่ยเขินนะเนี่ย
ผู้หญิงตบแสดงว่าผู้หญิงรัก
อ้า ผู้หญิงเขาเขินไง
เออเขาเหิน
มีเบอร์เปล่าจะโทรไปจีบไปดิ
โอ้ยพูดอะไรเนี่ยเขินนะเนี่ยพี่อะชอบ ว้าเหรอ
ลักษณะนี้เขารักมึงมาก
รักเหรอ
เออรักมึงมากถ้ารักไม่มากเขาไม่ตบบ้องหูหรอก
เฮ้ยจัด
สุดยอดเพื่อน
จัดทรงหน่อยทรงไม่สวยหรอก
เดี๋ยวจะไปขอกับพ่อกับแม่นะ
จริงนะเนี่ยอย่าหลอกหนูนะคะไม่ต้องมาขอหนูนะคะพี่ บ้าเหรออีบ้า
ก็พูดเรื่องจริงจะไป
เฮ้ย
จะไปขอที่บ้าน
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห แหมเก่งจริงๆเลย
มึงเล่นอะไรเนี่ย
หายเขาผู้หญิง ทีมงานได้ยังไงเลยบ้า
ว่าเขาอยู่เบิ้มแม็บ
อีงามไส้
เดี๋ยว แหมกูขออะไรอย่างได้ไหม
ว่า
มึงตะโง่นไข่มาข้างขวาหน่อยได้ไหม เออ
มันกำลังสบายใจเพื่อน
มันขัดตาจริงวะ
จิบหายนั่นปัดสลุดไปแล้ว มาเกี่ยวกันดีกว่าเจอ
ได้ค่ะ
หนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือสมานจ๋าจัดไปงาม
แม่
ๆบ้านของพี่ทำนาทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
เชฟอะ ถ้าไม่ข้าวไม่ข้าวผู้ชาย ชอบจริงต้องไหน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 ในเราหัวใจบอกใครกันนะ
บ้านของพี่ทำนาทำนาปลูกข้าวทุกเมื่
เฮ้เฮ้ยเฮ้ย
อ
เพลงเดียวกันเลย
คันหัวไม่เราไม่น่าได้ เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หายคันเก่งก็คันอยู่ข้างในคันหัวที่ไหนคนเราต้องแก่
บ้านของพี่ทำนาทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
จะไฟชาจะไฟชาคนมีเมียอย่าเข้ามาใกล้จะไฟชาจะไฟชา
บ้านของพี่ไฟช็อตไฟ
เอ้ย ที่มา ตาย
เบลเบล
มึงไปช็อตอะไรบ้านบ้าวะเนี่ย
หายจมูกไปแล้ว
เบลรางวัลด้วยเบล
พี่อะไรของพี่เนี่ย
ไปแล้วมาช็อตอะไรใกล้ๆบ้านกูล่ะ
รับรางวัลรับรางวัล
งามไส้